สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำ เทคนิคการทำ53นะ ลูก53 เพิ่งตื่นนอนนะรถลูกค้า ลูก53มีอะไรบ้าง ใช้อะไรบ้างในการไล่ นะครับผมทำยังไงพอเป็นแนวทางให้มันแรง อันดับแรกเลยนะครับ การทำฝ้าเนี่ยทำยังไงให้มันแรง การเลือกใช้แคม พื้นฐานเลย53ไม่ชักเนี่ย ผมจะบอกเทคนิคการทำฝาก่อนดีกว่า สมมุติวาล์วเดิมนะ เราใช้เป็นวาล์วเดิม พื้นฐานเลยวาล์วเดิม53วาล์วเดิมจะมาวาล์วขนาด เดิมของมันอะ ก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับผม ID นะ นี่เราจะมาบอก วิธีการทำนะครับ อันดับแรกเลยนะ ฝาเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลย เอาไปจิกเบ้า นะครับผมเอาไปสั่งลงกลึงก็ได้ว่า จิกเบ้า53มิลนะครับ ก็ จิกเบ้ามาแล้วจิกแบบจุด2ก็พอเอาจุด2นะผมเน้นนะจุด2แค่จุด2พอ สำหรับวิธีผมนะคนอื่นทำไงผมไม่รู้ วิธีผมใช้ประมาณจุด2นะครับจิกมามันจะ ไม่มีเบ้าข้างแบบนี้นะ มันจะยังไม่มีแบบนี้นะเรามาทำเองนะ จิกมาจุด2อ่ะมันได้สูตรแล้วใช่ไหม เราใช้บอสจะได้ เกาให้ถึงขอบมาพี่เกาแบบว่า พอเป็นแนวทางนะสำหรับเด็กๆที่เพิ่งหัดทำนะเอาให้ถึงขอบเนี่ย ถึงขอบที่ว่ามันมีรอยจิกเบ้าของเราที่ว่าจุด2ที่เราจิกมานะ เนี่ย เกาแบบบางๆให้หน้ามันเป็น taper เข้าไปเป็น taper เข้าไป อันนี้เดี๋ยวมาเก็บผิวอีกหน่อย เป็น taper เข้าไปไม่ต้องเยอะนะเพราะว่า53โล่งไปก็ไม่ดีแน่นไปก็ไม่ดีจริงๆอยากจะให้วัดกำลังอัดด้วยซ้ำ หาซีซีว่าฝาจะแม่นฝาแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบ ทำจนรู้มือแล้ว ทีเดียวก็ได้นะ สำหรับเป็นแนวทางนะครับผมนี่ก็จิกมาจุด2นะแล้วก็กางไว้ถึงขอบ ตรงนี้นะพี่นะ เห็นชัดๆปะเนี่ยนี่เบ้าฝาที่ผมทำไว้เดี๋ยวต้องเก็บงานอีกทีเนี่ยมันจะมีขอบจิกเบ้านิดนึงแล้วก็เกาอย่าให้เลยนะอย่าให้ปิ้นด้วย เสร็จแล้วเรามาดูการเปิดพอร์ต ID ทรงพอร์ตมันจะประมาณนี้พี่ นี่นะมันจะโค้งนะ เห็นหลอดวาล์วปะเห็นหลอดวาล์วตรงนี้ปะ เนี่ยแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่หลอดวาล์วตรงเนี้ย เราเปิดให้มันเป็นเหมือนรูปหยดน้ำอ่ะ เนี่ยให้มันแหลมเข้าไปอ่ะ ให้มัน ไม่ให้มันต้านอากาศอ่ะให้มันแหลมเข้าไปให้มันวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปแวกซ้ายแวกขวาเข้าไป แล้วก็เน้นช่วงทางนี้เน้นช่วงทางนี้หน่อย ให้มันวิ่งเข้ามานะ <coughs> ตรงกลางเนี่ยแทบไม่ต้องเปิดเลย เกาแค่ผิวๆมันจะแบ่งเป็น3ระดับก็ได้ แบ่งเป็น3ระดับนะตรงบ้าวาล์วเนี่ยตรงบ้าวาล์วเนี่ย1ตรงกลางท่อไอดีเนี่ย2แล้วก็ปากท่อไอดีเนี่ย3ปากท่อไอดีเนี่ย เปิดเสมอไอดีเลย เปิดเสมอวาล์วเดิมไอดีมันเลยนะเอาให้เสมอเลยนะ เสมอนะไม่ใช่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่ใช่เล็กเกินก็เอาเสมออ่ะ ตรงกลางเนี่ยตรงกลางท่อดีเนี่ยแทบไม่ต้องเปิดเลยเกาๆผิวๆให้ออกให้มันเงาๆอ่ะ แล้วก็ถึงทางเข้าเนี่ยตรงบ่าวาล์วเนี่ยขยายมันหน่อย ไอ้ทางเข้าเนี่ยไอ้ทางเข้ายังไงเดียเนี่ย แป๊บนึง ไอ้ทางเข้าตรงเนี้ย เนี่ย ขยายหน่อยขยาย มันหน่อย สายฝ่าขยายมันหน่อย ให้มันกระจาย ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่า เอาไว้รีดอากาศเอาไว้แรงเค้นอ่ะมันเป็นแรงเค้นอ่ะ ให้มีแรงเค้นหน่อยนะตรงกลางอ่ะไม่ต้องเปิดใหญ่ ไม่ต้องให้มันเท่าบากบนให้มันเล็กเท่าบากบนหน่อยเอาเท่าเดิมอ่ะแต่เกาผิวออกนะ ไอเสียก็เหมือนกัน ไอเสีย ให้มันเป็นรูปหยดน้ำเหมือนกันแต่ หยดน้ำขาออกอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ ให้มันแหลมอยู่ฝั่งเนี่ย ให้มันไม่ต้านอ่ะให้มันไม่ต้านอากาศออกอ่ะ ให้มันแวกออกไปอ่ะแปลว่า ให้มันไหลง่ายๆอ่ะไม่ต้องให้มันต้านอ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดออกไปเลยท้ายก็ ไอเสียก็ประมาณเหมือนกัน ไอเสียวาล์วไอเสียใส่พอดีอ่ะแบบ ไม่ต้องใส่ได้ก็ได้แบบคือ ใส่แล้วมันปิดแบบว่าพอดีกันอ่ะ อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้แบบนี้นะเอาประมาณนี้ คร่าวๆเลยสำหรับคนที่ยังคิด ตัวเลขไม่เป็นหรือว่าวัดซีซีว่าฝาไม่เป็นแต่เดี๋ยวจะมาสอนวัดซีซีว่าฝาจริงถามว่าต้องวัดไหมต้องวัดเหมือนกันแหละแต่53คร่าวๆง่ายๆเลยเอาแบบสั้นๆเลยอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว วิ่งได้เหมือนกันเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังคิดไม่เป็นหรือว่า ยังหลงทางอยู่แล้วก็ อีกสิ่งที่ต้องเน้นเลยก็คือกำลังอัดเนี่ยอย่าให้รั่ว เนี่ยใบวาล์ว บดวาล์วทุกครั้งหลังทำเอาให้ชัวร์เช็ค ปิดให้สนิท อย่าให้กำลังอัดรั่ว นะแล้วเบ้าฝานะเก็บ ควรจะเปิด เนี่ยช่วงที่มันเป็น taper เนี่ยผมแนะนำให้เปิด นะไม่ว่าจะ53 57นะ แต่ต้องรักษากำลังอัดไว้ให้ดีนะอย่าไปเปิดเยอะเกินนะโล่งเกินไม่ดีนะ แนะนำให้เปิดไม่ว่าจะ53 57 59เพราะว่า แรงระเบิดอะจุดระเบิดอะมันจะได้เต็มลูกเต็มเบ้า มันจะมีรอบท้ายที่ลึกนะแต่ถ้าเปิดโล่งไปนี่เขาไม่เดินเหมือนกันนะท้ายอะ แล้วเรื่องสปริง วาล์วเนี่ย ถ้าเป็น53นะ ใช้ในรถที่รอบไม่จัดมากรอบ กล้องเดิมอะ ใช้สปริงเดิมนะก็ไหว แต่ถ้าสปริงมันล้าสปริงมันลั่นมันลอยอะ มีอาการแก้แบบช่วงท้ายเลยนะเพิ่มสปริงวาล์วตัวในคลิก เข้าไป ใต้สปริงวาล์วตัวในคลิกเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ใช้ได้ เรื่องลูกสูบเดี๋ยวว่ากันในเรื่องลูกสูบก่อน ลูกสูบถ้าจะใช้ เทคนิคที่ผมทำแบบนี้นะลูกสูบใช้เป็นทรงเชียร์ ใช้เป็นลูกแบบนี้เป็นลูกทรงเชียร์นะมันจะไม่นูนนะแต่เป็นลูกกำลังอัดเหมือนกัน แต่มันจะไม่นูนจนแบบว่าบีบกำลังอัดอะถ้าบีบเยอะไปอะแคมเราขายไม่ทันหรือว่าเรายังไม่ชำนาญอย่างเงี้ย เบรกแตกพังได้เหมือนกัน ก็ใช้เป็นรูปทรงเชียร์ลูกสูบทรงเชียร์ นะครับผม53 มิล แล้วแต่ยี่ห้อที่เราชอบใช้แต่เป็นทรงเชียร์ลูกตกจากบ้าประมาณ เอาจุด3อะจุด3ถึงจุด4ประมาณนั้น กำลังดีจุด3จุด4เอาเน้นให้ลูกตกไว้นะอย่าให้ขึ้นสุดเกินนะ ถ้าขึ้นสุดเสมอขอบแล้วมีสิทธิ์ที่ว่า มงฝาได้ จะวัด สำหรับพี่ๆที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ดราม่านะครับเราก็มาแนะนำแนวทางกัน เอามาจุด3ถึงจุด4นะให้ลูกตกจากบ่าไว้จุด3จุด4นะครับผม แล้วก็ ประเด็น อีกประเด็นหนึ่งก็ค่อนข้างที่สำคัญเหมือนกันนะเรื่องบ้านะ เนี่ย บ้าไอ้ปอกไม่ใช่บ้าเรื่องปอกสูบเนี่ยถ้ามันมีการกำลังอัดรั่วเนี่ยเราไม่สามารถ หรือมาเช็คบ่อยๆเราไม่รู้หรอกถ้าเราประกอบไปรอบเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วเฮ้ยกำลังแม่งมาไม่มาแล้วก็เติมหัวฉีดเรื่อยหาเบอร์หัวฉีดเรื่อยเลยนะ ทั้งที่รอบแม่งก็ เราก็ลืมบางทีเราลืมมองจุดนี้ไปว่ากำลังอัดมันจะรั่วหรือเปล่า นี่ดู ตรงนี้นะ เนี่ย ทางที่ดีนะ เวลาตีปอกหรือว่าทำอะไรไม่เนี่ย สั่งให้เขายกบ้ายกปอกขึ้นมามันจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง จุดสอง ยกไว้แล้วเดี๋ยวอัดแล้วมันจะพอดี อันนี้สูตรขายสูตรมันนะ แต่ส่วนมากผมใช้กำลังอัดไม่ค่อยรั่วนะ แล้วเบอร์หัวฉีด เบอร์หัวฉีดนะ ผมใช้เป็น 150 ซีซีสำหรับ 53 มิลนะ น้ำมัน 95 นะครับผม 95 91 เติมได้ 150 ซีซีเป็นหัวฉีด 6G ของ PCX ผมว่ามันกินกำลังดีนะ ไม่หนาเกินไปแล้วไม่บางเกินไปท้ายมันพอกินอะ เรือนผมใช้เรือนเป็น ลิ้น 28 นะครับผมเป็น CB ลิ้น 28 นะตัวนี้นะ เอาเป็นว่าเป็นลิ้น 28 อะนะหัวฉีด 6G 150 ซีซี ท่อไอเสียก็ หลายสำนักก็มีขายแล้วก็ ตรงรุ่นก็มี แล้วแต่พี่ๆเลือกใช้นะครับผม อันนี้ พอมาเป็นแนวทางให้กับ วัยรุ่นที่เพิ่งทำรถ แรกๆนะ ไม่มีแนวทางผมแนะนำได้ อันผิดถูกไม่ว่ากันนะพี่แนะนำกัน อย่าดราม่านะครับ ผมทำชุดนี้ก็ แต่130 135G นะ เป็นตัวเลขยืนพื้นแล้วสำหรับ 53 เนี่ย แรงกว่านี้ก็ ว่ากันในเรื่องรถแข่งแล้ว อันนี้เป็นรถทิปรถโลนะครับผม เอาไว้ใช้งานยาวๆนะ ฝากไว้แค่นี้ครับ